สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคนรักรถไฟ วันนี้ก็บ้านผมก็มีรถไฟผ่านไปเฉยๆนะ แต่โอกาสน้อยมากที่จะได้เห็นรถหินทำทาง วันนี้มีโอกาสที่รถหินมาทำงานบ้านผม ก็เลยมาถ่าย อันนี้เขามีงานขาวดำของพี่แต้ว ก็เรียกใช้ก็ได้นะครับ ทีมงานไอ้สาว แต่ว่าผมคนรักรถไฟ ทำสองช่อง คนรักรถไฟกับไอ้สาว มีเครื่องไฟด้วย มานะครับ รถหินมาเรื่อยๆ ครับ วันนี้ใช้หัวรถจักรอันต้อมในการทำขบวนนะครับ อันต้อมนะฮะ อันต้อม น้าต้อม ที่แฟนผม เอ้ย ที่นั่งรถไฟไปเรื่อย ชอบเรียกน้าต้อม โอ้โห น้าต้อมมาแล้วครับ น้าต้อม ถ้าวิ่งช้านี้ดูหมายเลขขนาด 441 41639 ครับ 4139 ทำขบวน ทำรถหินในวันนี้ ค่อยๆ เทหินนะฮะ บายบายหน่อยคนขับ บายบายหน่อย โอ้ย คนขับไม่บายบายเลย เขาเทอยู่ข้างหลังนะฮะ อันต้อม 4139 ทำขบวน โห จอดนานนะเนี่ย หญ้าขึ้นเลย ก็จะมีรถทำทางมาต่อนะทุกคน ค่อยๆ นะทุกคน เขาเท อันนี้คือโบกี้เข็นหินนะ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมลืม แต่ว่าเขาใช้เข็นหิน เขาเทอยู่ช่วงคันท้ายๆ วิ่งเร็ว วิ่งอยู่เรื่อยๆ นะทุกคน เรื่อยๆ นะท่านผู้ชมครับ กำลังเทหินโบกี้คันรองสุดท้ายนะฮะ หมดแล้วคันนั้น มีการดึงนะ มีการกระชากครับ อันนี้คือเจ้าของไปนะครับ นี่ครับ เทหินนะครับ ไปแล้วครับ เทหินไปแล้วครับ ใช้นาต้อมทำขบวน นู่นไปฝั่งนู้นแล้ว ไม่นานหรอก เดี๋ยวหินก็น่าจะหมด ขบวนรถอยู่ทางนู้นฮะ ตาม ไม่ตามนะครับ ตามไปทำไมครับ แล้วผมต้องมี